มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Super Cub ปี 2023 นะฮะสีน้ำเงินขาวตัวนี้นะฮะวันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะพร้อมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Super Cub สีน้ำเงินขาวนะครับปี 2023 นะครับวันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็ลองเครื่องนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้นะฮะ Super Cub นะฮะสีน้ำเงินขาวตัวนี้นะฮะราคาพร้อมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะราคาตัวรถเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคา จดทะเบียนเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Super Cub ตัวนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบรถสไตล์คลาสสิกนะฮะทรงแบบสวยๆนะครับแบบ ออกแบบแนวคลาสสิกนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Super Cub นะฮะนี่ฮะไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าแบบทรงกลมนะครับแบบ Full LED นะครับอันนี้ผมลองสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่ฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบหลอดนะครับส่วนไฟหน้านี่เป็นแบบ Full LED นะฮะ โทนสีก็จะออกสีฟ้าๆนะฮะแต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับ อันนี้คือสีใหม่ล่าสุดนะฮะรถเพิ่งมานะครับแล้วก็ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังนะฮะมองหารถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับก็นี่ฮะตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับสำหรับ Super Cub นะฮะปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับตัวนี้ระบบเบรกหน้าหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับนี่ ตัวนี้จะไม่มีดิสนะฮะก็คือ เบรกหน้านี่แบบดัมเบรกนะครับแบบสายนะครับผมนะ ส่วนยางนะฮะก็ใช้ของ IRC นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงล้อซี่ลวดนะนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์110 cc นะครับผมนะขนาดลูกสูบ2วาล์วนะฮะตัวนี้ลูกสูบอยู่ที่47มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะนี่เครื่องเขาเงียบมากนะครับ ตัวนี้เครื่องก็คล้ายๆ110นะครับผมนะแต่ว่าโทนสีเครื่องนี้จะเป็น สีบรอนซ์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสีบรอนซ์นะครับฝาครอบเครื่องนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะฮะ แล้วก็ โทนสีก็จะเป็นสีขาวนะครับน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้ Super Cub นะฮะส่วนโช้คก็เป็นโช้คแบบนี่ฮะแบบชุบโครเมียมนะฮะ ทรงคลาสสิกนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบทรงคลาสสิกก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดวงล้อนะครับผมนะฮะขอบ17นะฮะ 1.6 นะครับผมนะ ขนาดยางนะขนาดยางหลังนี่ก็ใหญ่นะครับ เนี่ยยางใช้ของ IRC นะครับผมนะ ขนาดยางนี่ 80 นะทับ 90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่รูปทรงเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายก็แบบพลาสติกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวออกซ้ายขวานะฮะ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นลาย N นะฮะแล้วก็สีก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะฮะ แต่ว่ามองนี่เหมือนสีฟ้าเลยนะครับน้ำเงินอมขาวนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์นะฮะไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะนี่ฮะ เทน้ำมันนะฮะกิโลนะระยะทางก็อยู่นี้นะฮะ ส่วนเกียร์นะถ้าเป็นเกียร์ว่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลอง test เครื่องดูนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Super Cub ตัวนี้นะครับ อันนี้คือปิดกุญแจแล้วนะครับ เปิดสวิตช์นี่ฮะหน้าปัดก็จะตีกลับคืนนะแล้วก็กดสตาร์ท เนี่ยเครื่องเขานิ่มมากนะครับแล้วก็เครื่องเดินเรียบมากนะครับสำหรับ Super Cub ตัวนี้นะ เครื่องนิ่งมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะยาวนะครับถ้าเป็นก่อนรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะ2ตอนนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเบาะยาวนะครับ เนี่ยโทนสีก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะฮะท่อก็จะเป็นท่อแบบท่อตรงนะครับ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5 ปีนะฮะ นี่ฮะผมว่าสวยนะครับสีนี้สวยมากนะครับสีน้ำเงินตัดขาวนะฮะ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 49,900 บาทนะฮะ ราคา 49,900 บาทนะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 50,900 บาทนะฮะ ก็คือพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับ 50,900 บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะก็คือจ่าย 51,000 นะฮะทอน101นะครับผมนะฮะเอารถไปขี่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินขาว สีแดงนะฮะแล้วก็ สีดำนะฮะแล้วก็สีขาวล้วนนะครับ วันนี้ก็มาสีน้ำเงินขาวนะครับลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วก็เลยมาลงคลิปนะแล้วก็ลองเครื่องนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะ นี่ครับสวยมากนะครับ บังลมนี้จะเป็นแบบสีขาวนะครับบังลมเขาหนามากนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับว่า Super Cub นะปี 1958นี่ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับก็สามารถซื้อตะกร้าหน้ามาใส่นะครับก็จะสูงประมาณนี้ฮะจะไม่บังไฟหน้านะครับตะกร้าหน้านะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่เป็นทรงแบบคลาสสิกนะฮะ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับสำหรับ Super Cub นะฮะปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะสวยมากนะครับสีน้ำเงินขาวนะฮะ แต่ว่าโทนจดทะเบียนนี่ สีน้ำเงินขาวนะครับแต่ว่ามองด้วยตานี่จะออกแบบน้ำเงินอมฟ้านิดหนึ่งนะครับนี่สวยงามเลย แล้วก็ ระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นแตร อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ลงเครื่องไว้นานแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องดูนะครับ เงียบกริบเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์วน4ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับเวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ นี่นะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานก็แนะนำตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าราคาก็ แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่พื้นที่นะตัวนี้ก็ราคานะฮะตัวรถอยู่ที่ 49,900 นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 50,900 บาทนะครับ ก็คือจ่ายเงิน 51,000 นะครับผมนะฮะรับรถออกไปได้เลยนะครับแล้วก็มีโทนให้101นะครับ ตัวนี้ก็รับประกันเครื่องให้3ปีระบบหัวฉีดให้5ปีนะครับผมนะ ก็เห็นน้องๆนะครับพี่ๆนะฮะเอาไปแต่งก็สวยนะครับใส่ขอบสีทองขอบสีเงินนะก็สวยนะครับหรือว่าจะขับแบบเดิมๆก็ได้นะครับใส่ตะกร้าหน้าไปนี่สวยเลย นี่นะ สีเขาสวยนะครับสีนี้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยใช้รุ่นนี้นะฮะ หรือว่าเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าเคยซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าเคยใช้นะฮะเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอามาเทียบราคากันดูนะครับผมนะเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ กำลัง ที่จะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ สามารถดูคลิปนี้นะครับแล้วก็เอาไปเทียบราคาได้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ